สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินค่ะ ชัดเจนค่ะ
เคสนี้ต้องว้าวเลยครับ
โอเคค่ะ
เพราะว่าเป็นเคส
อ๋อ
อ่า ผู้ป่วยอายุสามหลัก
อายุสามหลักคือร้อยร้อยกว่า
อ่ะ
ใช่ไหมคะ
<laughs> ก็เคสนี้นะครับ หลานสาวโทรมา ก็ขอข้อมูลผลิตภัณฑ์แบบสอบถามละเอียดมาก ถามถึงส่วนประกอบ
ค่ะ
ถามถึงมีอะไรบ้าง กี่กรัม กี่มิลลิกรัม คือแบบถามจน จนสุดท้ายอ่ะ ให้เขาให้ข้อมูลผู้ป่วยมาว่า คุณยายเนี่ย ตอนนี้อายุหนึ่งร้อยปี
โอ
แล้วก็ปีนี้
้
ปี ปีที่หนึ่งร้อยหนึ่ง แกเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
อืม
แล้วก็ไตเสื่อมตามวัยเนาะ
อืม
แล้วก็ทานอาหารเองไม่ได้
ค่ะ
ต้องใช้วิธีให้อาหารทางทางสายยางนะครับ
ค่ะ
ก็ค่า GFR ก่อนทานเนี่ยอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีภาวะความดันสวิงก็คือขึ้นขึ้นลงลง บางวันก็สูงเลย บางวันก็ต่ำเลย แล้วก็ผิวซีดนะ
ค่ะ
เป็น เป็นเลือดจางนะครับ แล้วก็เดียแนะนำให้ทาน
ค่ะ
UMI วันละสองซอง แล้วก็ เอช
ค่ะ
อาร์ ที ที่บำรุงเรื่องหัวใจอีกหนึ่งซองนะครับ โดยให้ผสมรวมกับอาหารที่ที่ให้ทางผ่านทางสายยางนะครับ
ค่ะ
อ่ะ แล้วก็ทานต่อเนื่องสามเดือน เดียก็มา follow ว่าตอนนี้ค่าไตเป็นยังไงบ้าง หลานเขาก็แจ้งมาว่า
อืม
เอ่อ ค่าไตขึ้นมาเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความดันดีขึ้น
อืม
ผิวพรรณดูสดใส
อืม
เอ่อ เหมือนไม่ใช่คนป่วยเลย
อืม
แต่
อืม
เคสนี้กลับกันกับของพี่บีเลยคือคุณหมอ พอคุณหมอเห็นผลเลือดคุณหมอบอกว่าไปปรับอาหารทำไม เอาอะไรให้เขากิน
อ้าว
กินอาหารเสริมทำไม ตอนนี้หมอสั่งงด
อืม
แล้วหลานก็ช็อกไปช็อกไปประมาณสองเดือน เขาก็ไม่รู้ทำยังไง เขาก็โทรมาปรึกษาเรื่อยๆว่าจะจะดูแลท่านยังไง เพราะว่าเขาเขารู้ว่าเขาเป็นคนหา UMI เนี่ยให้คุณคุณยายได้ทาน
ค่ะ
แล้วคือ UMI มันดีจริงๆ จนจนหายไปอีกสองเดือน โทรมาปรึกษาอีกว่า ตอนนี้คุณพ่ออายุ แปดสิบสาม ปี ป่วยเป็นเบาหวาน
ค่ะ
น้ำตาลก็น่าจะประมาณ สองร้อย บวกๆนะครับ
อือฮึ
ค่าไตอยู่ที่ อ่า GFR อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ไปทาน เอ่อ ถั่งเช่าของของนักร้อง <laughs> ใช่ครับ
ถั่งทั่ง อาโอเค ค่ะ
เป็นทานกาแฟถั่งเช่า เขาบอกค่าไตเนี่ยเหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
เอ่อ หลานก็บอกว่าตอนแรกพี่ก็ไม่ได้มั่นใจนะว่า UMI มันจะช่วยได้จริงๆ มันอาจจะจะฟุกหรือเปล่า หรือ หรือมันเป็น เป็นที่ร่างกายของคุณ คุณยายเองที่ค่าไตมันเพิ่มขึ้น เขาก็เลยเอา
อืม
UMI ทดลองให้คุณพ่อทานวันละซอง
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะเขาก็ยังไม่คุมอาหาร
ค่ะ
พอไม่คุมอาหารค่าไตมัน มันก็ยัง ยังไม่ขึ้น
ค่ะ
แต่แล้วก็ไม่ลง ก็คือ
ค่ะ ส่งๆ
แล้วพอเขา เขางด UMI ไปหนึ่งเดือนเนี่ย แล้วเขาปรับการทานอาหารใหม่ ค่าไตลดลง
จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอคะ
จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงเหลือ สี่ แล้วก็พอแบบโทรมาอีก
อ๋อ
คือคือเคสนี้คุยกันแบบทุกทุกทุกวีคเลยครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ปรับให้คุณพ่อทาน UMI วันละสองซอง
อืม
อ่าเพราะเขารู้ว่าถ้าปรับอาหารอย่างเดียวเนี่ย คุณพ่อเขาค่าไตอ่ะคือค่าไตยังไงก็ไม่ดีขึ้น เขาก็เลยให้คุมอาหารปรับอาหารแล้วก็ทาน
ค่ะ
UMI ร่วมด้วยครับ ก็ทานมาครบหนึ่งเดือนเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะครบอาทิตย์ที่แล้ว อ่าค่าไตขึ้นมาเป็น
UMI อย่างเดียวเลยนะคะสองซอง
ใช่สองซอง
ค่ะ
ขึ้นมาเป็น หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็
อืม
ค่าน้ำตาลดีขึ้นน้ำตาล
ค่ะ
ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าดีครับแล้วก็แบบ
อืม ค่ะ
เขาก็ทิ้งท้ายมาว่าขอบคุณ UMI ครับ UMI มันเจ๋งมาก
อืม โอเคนะคะ
ครับ
แล้วในเคสของคุณยายคือนั้นหยุดไปเลย
คุณยายต้องหยุดเลยครับ เพราะว่าเขาเขาอยู่เนอร์เซอรี่ครับ
อืม
ว่าคุณหมอเขาดูแลใกล้ชิดเขาเขาไม่ให้ทานเลย
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อืม โอเคนะคะ เราก็เอากำลังใจช่วยคุณยายนะคะ แล้วก็เอากำลังใจช่วยคุณพ่อของน้องด้วยนะคะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ค่าไตก็เขาเรียกว่ากำลังดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
ครับ ดีขึ้น
ก็ขอขอบคุณนะคะเคสนี้มากนะคะ
ใช่ครับ
คุณเดียนะคะ ที่นำมาแบ่งปันให้เราเราได้ฟังกันในวันนี้นะคะ
ครับ
ก็สำหรับเคสนี้นะคะ เป็นเคสที่เขาเรียกว่าค่าไตค่อนข้างต่ำพอสมควรเลยนะคะ แล้วคือเขาเรียกว่าลูกนะคะ มีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะ สำหรับ UMI นะคะ ก็เลยนะคะ ให้คุณพ่อทานนะคะ จนค่าไตเขาเรียกว่า คือค่าไตอ่ะ มันเหลือแค่เลขตัวเดียวแล้วนะคะ ค่าการกรองไตเนาะ GFR เหลือแค่เลขตัวเดียวแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเรานะคะให้คำแนะนำกับลูกค้านะคะ เราก็ต้องบอกให้ลูกค้าเราใจเย็นๆด้วยนะคะ อย่างเคสของคุณเดียเนี่ยก็ถือว่าเป็นเคสอีกเคสหนึ่งนะคะ ที่ดีที่น้องตัวเขาตัวของลูกเองเนี่ยก็คือว่าเขาก็ใจเย็นนะคะ แล้วก็รอดูผลนะคะ ก็ตอนนี้ก็จากที่ ห้า ลงมา สี่ จาก สี่ ขึ้นมา หกจุดหนึ่ง นะคะ ก็ถือว่าเคสนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเคสดีอีกเคสหนึ่งนะคะ ที่ทางเรานะคะ ได้นำมาฝากกันนะคะ ก็ขอให้เคสนี้นะคะ ค่าไตดีขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนพ้นระยะฟอกไปเลย
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.